คนไทยเราก็เหมือนกัน เรื่องคอร์รัปชันเรื่องโกงเรื่องกันเรื่องกินนี่มันก็มีอยู่ นี่คนประเภทนี้พ่อเข้าใจว่าเป็นเชื้อชาติขอมเดิม ขอมดำนะ เดิมเขามาเกิดจึงหวังการทำทำลายพวกเราเขาเห็นแต่อำนาจส่วนตัวเขาเห็นแต่ความสุขส่วนตัวของเขา เราจะพินาศบรรลัยยังไงก็ช่าง บางคนเขาบอกว่าเขาจะเป็นผู้แทนราษฎร ต้องการไปเป็นผู้แทนราษฎรหวังความสุขความทุกข์ให้แก่ประชาชน แต่เวลาเป็นจริงๆเขาบอกเขาอยากเป็นรัฐมนตรี อยากเป็นเลขานุการอยากจะมีอภิสิทธิ์โน่นอยากจะมีอภิสิทธิ์นี่ นี่แสดงว่าเราเลือกโจรเขาเป็นเป็นผู้แทนของเรา ถ้าเป็นผู้แทนจริงๆ ก็เป็นคนที่ควบคุมการบริหารของรัฐบาล แล้วก็เข้าไปคอยจี้จุดรัฐบาลไม่ใช่ไปเป็นรัฐบาลเสียเอง จะบอกว่าระบบประชาธิปไตยถ้าจะผู้แทนราษฎรที่เลือกเข้าไปจะต้องเป็นรัฐมนตรีเพราะไม่ได้เห็นด้วย เพราะคนไทยที่เราเลือกเข้าไปเขาไม่ได้มีศีลไม่ได้มีธรรมพอสมควร ถ้าเข้าไปบริหารประเทศชาติเองความเห็นแก่ตัวมันก็จะมีขึ้น ทำอะไรก็หวังประโยชน์ส่วนตัวที่เราเห็นเห็นกันมา พ่อพูดนี่พ่อไม่ได้ปลุกระดมมวลชน พูดให้ลูกหลานของพ่อฟังให้มีความเข้าใจว่าระบบประชาธิปไตยจริงๆผู้แทนควรจะเป็นผู้แทน ผู้แทนไม่ใช่รัฐมนตรี พอพูดอย่างนี้อาจจะมีคนมีจำนวนมากเขาไม่ชอบ แต่ขอให้ลูกลองคิดดู ว่าถ้าเข้าไปบริหารเองถ้าตนทำผิดแล้วก็ ใครจะเป็นคนลงโทษ ถ้าต้องการอำนาจต้องการร่ต้องการทรัพย์สิน ก็ใช้การสินจ้างซึ่งกันและกัน ในการจ้างซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็หมดเสียง แทนที่จะเป็นประชาธิปไตยมันก็เป็นคณาธิปไตย มีสมัยหนึ่งผู้แทนที่ท่านผู้ทรงเกียรติหวังดีต่อชาติ เข้าไปแบ่งโควต้าเป็นรัฐมนตรีกันไม่พอ ยื้อกันไปแย่งกันมาอย่างนี้หรือที่เรียกว่าประชาธิปไตย เราควรจะเรียกกันว่าโจราธิปไตย หมายความว่าโจรเป็นใหญ่เข้าไปปล้นความเป็นสุขของบรรดาปวงชนชาวไทย แล้วงานอะไรที่จะทำขึ้นมันได้ฉับพลันไหมพอน้ำท่วมช่วยกันได้ทันทีไหม พอน้ำแห้งไถไถทันทีมีไหมดีไม่ดีเรื่องเล็กเรื่องน้อยนิดๆก็สร้างความรำคาญให้เกิดขึ้น